ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะผมซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Dream Gamer นะผมซึ่งก็ห่างหายกันไปนานเลยนะผมซึ่งวันนี้ก็จะมาแจก mod เอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นะผมจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสาม mod นะครับผมซึ่งจะมี mod อะไรกันบ้างก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะผมถ้าพร้อมมาแล้วนะผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป โอเคนะผม mod แรกผมเป็น mod ของไดโนเสาร์นะผมในประวัติศาสตร์นะผมซึ่งจะมีตัวอะไรมาดูกันเลยดีกว่านะผมผมนั้นจะหยิบยกมาห้าตัวนะผมโอเคมาดูตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมโอเคผมตัวแรกนะผมมีชื่อว่า Ichthyovenator laosensis นะครับผมซึ่งเป็นประเภทสัตว์กินเนื้อผมเดินสองขานะครับซึ่งลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายกับสไปโนนะผมแต่ว่าจะไม่เหมือนกับสไปโนเป๊ะๆนะผมเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยไม่มีครีบหลังที่ใหญ่นะผมจะมีครีบหลังเล็กๆนะผมซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้า Ichthyovenator นะผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวที่เราเห็นอยู่นี้นะผมเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะผมซึ่งชื่อของเจ้าตัวนี้ก็คือชื่อพรีโอโนซูคัสนะครับผมซึ่งเป็นลักษณะคล้ายๆกับจระเข้หางเป็นเหมือนกับปลานะผมซึ่งมีหน้าตาที่น่ารักนะผมแล้วก็ท่าเดินที่แบบกระดุกกระดิกนะผมซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมโอเค ตัวต่อมานะผมมีชื่อว่าไลโอเพอร์โรดอนนะผมซึ่งลักษณะของมันเนี่ยจะเหมือนกับโมซาซอสผมจะเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ในน้ำมากกว่านะผมซึ่งลักษณะของเด่นๆของมันก็คือมีลายจุดนะผมเต็มตัวนะผมซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้า ไลโอเพอร์โรดอนนะผมประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวต่อไปนะผมมีชื่อว่าทาโบซอรัสนะผมทาโบซอรัสเป็นประเภทสัตว์กินเนื้อผมซึ่งลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นสัตว์มีขนอยู่ด้านหลังนะผมลักษณะจะเป็นตัวสีน้ำเงินออกม่วงนะผมซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้าทาโบซอรัสนะผมซึ่งความสามารถของมันเนี่ยเมื่อมันคำรามนะผมจะทำให้ม็อบที่อยู่ใกล้ๆรัศมีของการคำรามเนี่ยกระเด็นนะผมซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวต่อไปนะผมมีชื่อว่าอะโคแคนโทซอรัสนะผมเป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อขนาดใหญ่นะผมซึ่งจะไม่ถูกกับเจ้าทาโบซอรัสนะผมเวลาเจอกันเนี่ยจะสู้กันตลอดเลยนะผมซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้า อะโคแคนโทซอรัสนะครับผมโอเค mod ต่อมานะผมมีชื่อว่า mod สัตว์มหัศจรรย์นะผมซึ่งเจ้าตัวผมนั้นขี่อยู่นี้ก็คือเจ้าโซโคบอสนะผมโซโคบอสเป็นเหมือนกับนกผสมกับไก่นะผมซึ่งลักษณะเด่นๆของมันก็คือจะมีประกายดาวสีเขียวออกจากตัวตลอดเวลานะผมแล้วก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะผมซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้าโซโคบอสนะผมและเรื่องการกินของมันก็คือมันน่าจะกินผลไม้ที่เข้ามากับ mod นี้ด้วยนะผมซึ่งผลไม้พวกนี้ผมจะทำให้เจ้าโซโคบอสเชื่องกับเรานะผมและเราก็จะสามารถขี่เจ้าโซโคบอสได้นะผมซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะผมซึ่งเมื่อเราสามารถขี่มันได้นะผมความสามารถของเจ้าโซโคบอสก็คือโดดสูงนะผมแล้วก็สามารถล่อนลงมาได้นะผมแบบไม่ได้รับ damage นะผมซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้าซูโคบอสนะครับผม mod ต่อมานะผมมีชื่อว่า Artifact Plus นะผมเป็น mod ที่จะเพิ่มสิ่งของมาให้เรานะผมซึ่งจะมีความสามารถมาด้วยนะผมเช่นเจ้ากล้องอินฟราเรดนะผมจะเพิ่มความสามารถให้เราก็คือมองเห็นตอนกลางคืนได้แบบไม่จำกัดนะผมโอเค ต่อมานะผมจะเป็นเหมือนกับหน้ากากดำน้ำนะผมซึ่งจะเพิ่มสถานะให้เรานั้นหายใจใต้น้ำได้แบบไม่จำกัดนะผมประมาณนี้เลยนะผมส่วนต่อมานะผมจะเป็นเหมือนกับหมวกของชาวบ้านนะผมซึ่งจะเพิ่มสถานะให้เรานั้นเป็นฮีโร่นะผมและชาวบ้านนั้นจะลดราคาให้กับเรานะผมซึ่งก็มีประโยชน์มากๆเลยนะผมสำหรับ mod นี้นะผมโอเค ต่อมานะผมจะเป็นเหมือนกับผ้าคลุมล่องหนนะผมซึ่งจะทำให้เรานั้นล่องหนได้แบบไม่จำกัดนะผมซึ่งก็ดีมากๆเลยนะผมสำหรับเจ้าผ้าคลุมล่องหนนะผมโอเค ต่อมานะครับผมจะเป็นเหมือนกับสร้อยคอนะผมซึ่งจะเพิ่มสถานะให้เรานั้นมีหลอดเลือดเพิ่มขึ้นนะผมและไม่จำกัดด้วยนะผมโอเคซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้าสร้อยคอตัวนี้นะผมโอเค ต่อมาจะเป็นสร้อยคอเพชรนะผมจะทำให้เรานั้นสามารถขุดได้เร็วขึ้นนะผมประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะผมจะเป็นเหมือนกับถุงมือนะผมถุงมือนี้จะเพิ่มสถานะแข็งแรงให้กับเรานะผมซึ่งก็ดีมากๆเลยนะผมซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเจ้าถุงมือตัวนี้นะครับผมโอเค ต่อมานะผมอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะผมจะเป็นร่มนะผมก็คือร่มตัวนี้ผมมีความสามารถพิเศษก็คือเรานั้นจะตกจากที่สูงและไม่ได้รับ damage นะผมเอาง่ายๆก็คือเรานั้นจะติด skill ก็คือ skill ตัวเบานั่นเองนะผมซึ่งก็นับได้ว่าดีมากๆเลยนะผมสำหรับเจ้าร่มตัวนี้นะผมโอเค ต่อมานะผมจะเป็นรองเท้าที่เพิ่มสถานะให้เรานั้นกระโดดสูงขึ้นนะผมซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมานะผมเป็นรองเท้ากันไฟนะผมรองเท้ากันไฟเนี่ยจะมีลักษณะก็คือเป็นเหมือนกับรองเท้าที่ลักษณะเหมือนกับลาวานะผมซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะผมสำหรับรองเท้าเนาะกันไฟนะครับผมโอเค รองเท้าต่อไปนะผมเป็นรองเท้า speed นะผมซึ่งเป็นรองเท้าที่จะเพิ่มความเร็วให้กับผู้เล่นนะผมเมื่อสวมใส่มันนะผมนับได้ว่าเป็นรองเท้าที่มีประโยชน์มากๆเลยนะผมโอเค เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับสาม mod เอาชีวิตรอดนะผมที่ผมนั้นนำมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูกันนะผมซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้อีกนะผมซึ่งถ้าคลิปนั้นมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย